ก่อนที่คุณจะหาฤกษ์ออกรถ ตรวจตราหาสิ่งนี้ให้เจอก่อน เพราะต่อให้คุณได้ฤกษ์ที่ดีที่สุดมา ก็ไร้ซึ่งความหมาย หากคุณไม่สามารถใช้ฤกษ์นั้นได้ พบกับเทคนิคการจับแพทเทิร์นจังหวะชีวิตจากเครื่องมืออันทรงพลังประจำสำนักโหราศาสตร์จากราศีนิรายนะฝั่งตะวันตก เรียนรู้จากเหตุการณ์จริงที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ณขณะนี้ และเรื่องที่ทุกท่านไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง ก็คือเทคนิคในการหาฤกษ์ออกรถด้วยตัวท่านเองเบื้องต้น ในตอนท้ายของคลิปนี้ครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้มีเรื่องราวดีๆนำมาฝากนะครับ เป็นเกร็ดความรู้ทางโหราศาสตร์ ซึ่งท่านสามารถนำไปใช้เป็นประโยชน์แก่ตัวท่านเอง รวมไปถึงแนะนำให้คนที่ท่านรักนะฮะรับชมคลิปนี้นะครับสำหรับผู้ที่กำลังจะออกรถใหม่นะฮะนั่นก็คือเรื่องของฤกษ์ในการออกรถใหม่ ในที่นี้เนี่ยนะครับจะกล่าวถึงในบริบทของผู้ที่ออกรถใหม่ที่หรูหราอย่างเช่น Mercedes-Benz ซี แอล เอส อย่างนี้เป็นต้นนะฮะหรือรุ่นที่เทียบเท่ากันในลักษณะแบบนี้ เรื่องของฤกษ์เนี่ยนะครับถ้าคุยกับฝรั่งเนี่ยนะครับก็จะอยู่ในโหราศาสตร์ที่เรียกว่า Electional Astrology นอกจากนี้นะครับหลักเกณฑ์ให้ฤกษ์เนี่ยนะยังมีความหลากหลายแตกต่างกันไปนะตามแต่สำนักที่ท่านเลือกใช้บริการ ส่วนราคานั้นเนี่ยนะฮะการหาฤกษ์งามยามดีสักฤกษ์หนึ่งเนี่ยราคาไม่ใช่ถูกๆนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านไปหานักโหราศาสตร์โหราจารย์หรือหมอดูที่มีชื่อเสียงนะโด่งดังเพียงใดนะฮะอันนั้นก็ว่ากันไปนะครับก่อนที่เราจะมาเจาะลึกกันถึงกระบวนการต่างๆนั้นเนี่ยนะครับมีเรื่องสำคัญที่ผู้บรรยายต้องการจะสื่อให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับเห็นภาพตรงกันนะฮะนั่นก็คือการที่จะค้นหาฤกษ์งามยามมงคลที่ดีเลิศนั้นเนี่ยนะครับ จะไม่มีความหมายหรือทรงคุณค่าใดๆเลยนะครับหากไม่มีสัญญาณบ่งชี้จากฟากฟ้านะที่สอดคล้องแบบล็อกสเปคกันนะกับช่วงเวลาที่คุณต้องการรถยนต์คันใหม่แล้วตรงนี้เนี่ยหมายความว่าอะไรเดี๋ยวคุณผู้ชมติดตามคลิปไปนะครับคลิปนี้จะ ทำให้คุณผู้ชมเข้าใจในบริบทที่ผู้บรรยายพยายามจะสื่อ ฤกษ์คืออะไรครับ ฤกษ์นะหมายถึงเวลาหรือคราวความสำเร็จความเป็นสิริมงคล ดังนั้นนะครับการหาฤกษ์ก็คือการหาเวลานะหรือคราวที่เป็นมงคลเป็นความสำเร็จนะแก่กิจกรรมนั้นๆ เช่นในกรณีนี้เนี่ยก็คือฤกษ์ของการออกรถยนต์ใหม่เนี่ยนะครับก็คือการหาเวลาที่ดีสำหรับการซื้อรถยนต์ใหม่นะฮะ หลายคนอาจจะบอกว่าตัวเองนั้นนะฮะใช้ฤกษ์สะดวกนะครับ ถูกต้องเลยนะครับ ฤกษ์ที่ดีนั้นก็ต้องเป็นฤกษ์ที่สะดวกด้วยนะครับเพราะอะไรครับลองนึกถึงความจริงนะครับว่า ในการซื้อขายเนี่ยก็มีฝ่ายซื้อใช่ไหมครับกับฝ่ายขายนะอ่าไม่ต้องพูดถึงฝ่ายผลิตนะฮะ สมมุติว่าฝ่ายขายเนี่ยนะครับไม่พร้อมสักฝ่ายหนึ่งเนี่ยฝ่ายเดียวเนี่ยนะฮะคืออ่าไม่พร้อมที่จะส่งมอบรถเนี่ย นะถึงแม้หาฤกษ์มาได้ดีแค่ไหนคุณก็ไม่ได้รถอยู่ดีถูกไหมครับในวันนั้นเนี่ยใช่ไหมเพราะฉะนั้นความสะดวกนะจึงต้องเกิดขึ้นทั้งสองฝ่ายใช่ไหมคือ คนซื้อกับคนขายนั่นก็คือต้องมีความพร้อมทั้งสองฝ่ายเกิดขึ้นพร้อมกันในเวลาเดียวกันซึ่งตรงนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่บุคคลทั่วไปนะที่ไม่ได้ศึกษาโหราศาสตร์เนี่ยก็เข้าใจกันได้ไม่ยากนะครับสำหรับฤกษ์สะดวกแต่ในที่นี้เนี่ยนะครับเราจะมาคุยเรื่องฤกษ์ในมิติทางโหราศาสตร์กันนะว่าก่อนที่คุณจะหาฤกษ์ออกรถสักคันหนึ่งเนี่ยนะครับนะมันมีขั้นตอนของมันอยู่ไม่ใช่ว่าแค่อยากได้ปุ๊บนะก็ไปหาฤกษ์หาวันที่จะออกรถเลยโดยนะไม่ได้ดูปัจจัยความ alignment นะหรือการเข้ากันสอดคล้องต้องกันระหว่างนะสัญญาณจากภายในตัวตนของคุณกับสัญญาณจากฟากฟ้า เราจะมาเรียนรู้กันนะครับจากตัวอย่าง เหตุการณ์จริงที่กำลังเกิดขึ้นและดำเนินการอยู่ในขณะนี้เลยสืบเนื่องมาจากมีบุคคลท่านหนึ่งนะครับซึ่งเป็นผู้บริหารระดับสูงนะครับได้มาต่อสายตรงมาปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์ว่าภายใน หนึ่งถึงสอง เดือนนี้เนี่ยนะครับบุคคลท่านนี้เนี่ยนะฮะจะมีโอกาสได้รถยนต์คันใหม่หรือไม่โดยบอกถึงสเปครถยนต์รุ่นยี่ห้ออะไรต่างๆมานะครับจริงๆท่านนี้เนี่ยมีความรู้ทางโหราศาสตร์ดีอยู่แล้วนะเพียงแต่ต้องการการ confirm ยืนยันปรึกษาเพื่อความมั่นใจอีกสักรอบหนึ่งนะฮะก่อนที่จะไปซื้อรถจริงๆและคำถามที่ท่านถามมาถือเป็นคำถามที่ถูกต้องนะฮะว่ามีโอกาสได้ซื้อรถไหมใน หนึ่งถึงสอง เดือนนี้ใช่ไม่ได้ว่าถามว่าขอให้หาฤกษ์นะสำหรับออกรถเลยก็แปลว่าอะไรฮะ บุคคลท่านนี้ท่านรู้อยู่แล้วนะว่า แนวโน้มที่ท่านจะได้รถใหม่นั้นเนี่ย มีสูงอยู่แล้วนะครับพอท่านรู้ว่า confirm ว่าได้แน่ๆแล้วเนี่ยเรื่องฤกษ์นี่เป็นเรื่องสุดท้ายนะครับที่เราจะไปหากันนะไปหาเวลาที่จะออกรถกันถูกไหมก็ในเมื่อสิ่ง ซึ่งเราอยากจะได้แต่ไม่มีแนวโน้มที่จะได้แล้วคุณจะไปหาฤกษ์ทำไมนะนี่คือสิ่งที่จะสื่อให้คุณผู้ชมทุกท่านทราบนะครับว่าก่อนที่คุณผู้ชมจะไปหาฤกษ์อะไรเนี่ยนะฮะดูปัจจัยที่แสดงถึงแนวโน้มที่คุณจะได้รับสิ่งนั้นก่อนไม่เช่นนั้นก็จะต้องเสียค่าใช้จ่ายในการหาฤกษ์ไปฟรีๆโดยที่คุณก็ไม่ได้ใช้ฤกษ์นั้นเลยแม้แต่นิดเดียวน่าเสียดายนะครับอันนี้ก็เป็นองค์ความรู้ประกอบให้ทุกท่านนะฮะเป็นประโยชน์ครับเล็กๆน้อยๆดังนั้นนะครับในการออกรถยนต์สักคันหนึ่งเนี่ยนะฮะ step ขั้นตอนนะที่ท่านควรจะนำไปพิจารณาเลยเนี่ยอันดับแรกเลยก็คือว่า ให้ท่านตรวจสอบนะสัญญาณจากภายในตัวตนของท่านนะว่าลึกๆแล้วเนี่ยจริงๆความรู้สึกของท่านเนี่ยท่านต้องการรถยนต์คันใหม่จริงๆหรือเปล่าหรือแค่เป็นความอยากได้ประเดี๋ยวประดาวเท่านั้นเองนะแล้วก็ไปนั่งหาเรื่องกันวุ่นวายเลยนะ ถ้าท่านแน่ใจแล้วนะเป็นสัญญาณภายในว่าท่านมั่นใจนะว่าท่านจะ ต้องการรถยนต์คันใหม่ step ถัดไปถึงจะมาดูสัญญาณจากฟากฟ้า ว่าสองสัญญาณนี้เนี่ย alignment กันไหมคือสอดคล้องต้องกันไปในทิศทางเดียวกันหรือไม่ซึ่งเครื่องมือนะครับในการประเมินตรวจสอบ สัญญาณจากฟากฟ้าเนี่ยนะฮะก็ขึ้นอยู่กับสำนักโหราศาสตร์นะของแต่ละสายเลยว่าจะใช้เครื่องมือตัวไหนนะครับสำหรับสำนักโหราศาสตร์จักรราศีนิรายณะฝั่งตะวันตกเนี่ยเครื่องมือที่จะนำมาใช้ในการจับจังหวะแพทเทิร์นชีวิตในช่วงระยะเวลาต่างๆได้อย่างทรงพลังและแม่นยำนั้นเนี่ย ก็หนีไม่พ้นนะ Solunar Returns นะครับหรือ Solar Return กับ Lunar Returns นั่นเองซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูจากตัวอย่างจริงเลยนะครับที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ของ ผู้บริหารท่านนี้เป็นตัวอย่างกรณีศึกษาที่ดีพอเราได้ข้อมูลนะจากฟากฟ้าเรียบร้อยแล้วเนี่ย step ถัดมานะฮะก็นำมา ตรวจสอบดูนะครับว่าสองอย่างนี้เนี่ยคือข้อแรกกับข้อสองเนี่ย ไปในทิศทางเดียวกันไหมถ้าใช่ปุ๊บก็ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือไปหาฤกษ์ออกรถได้เลยอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับแต่ถ้าท่านใดเนี่ยมาถึงขั้นนี้แล้วยังไม่แน่ใจก็สามารถไปปรึกษาโหราจารย์นักโหราศาสตร์หรือผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญทางด้านนี้โดยตรงเนี่ยนะครับก็สามารถขอคำแนะนำดีๆจากท่านเหล่านั้นได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้าย และผู้บรรยายนะครับเชื่อว่าคงมีหลายท่านนะฮะที่รับชมคลิปนี้แต่ยังไม่มีความรู้นะพื้นฐานทางโหราศาสตร์นะครับดังนั้นนะฮะก็จะขอแสดงพื้นฐานเล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับจุดปัจจัยทางโหราศาสตร์นะครับว่า เรื่องราวเหล่านี้เนี่ยนะใช้จุดปัจจัยใดบ้างในการพิจารณานะฮะเอาละครับเรื่องราวของการออกรถใหม่เป็นรถหรูหรานะถ้าพูดถึงรถหรูหราเนี่ยนะครับ สำหรับท่านที่มีพื้นฐานแล้วคงตอบได้ไม่ยากนะว่าเป็นดาวอะไร ถูกต้องครับเป็นดาวศุกร์นะ ข้อที่สองครับ จุดปัจจัยที่จะบอกว่าได้มาซึ่งของดีของมีค่าของมีราคาเนี่ยนะหรือการใช้เงินเป็นจำนวนมากนะเพื่อแลกมาเนี่ยคือดาวอะไรครับ ใช่ครับ ดาวพฤหัสหรือจูปิเตอร์นั่นเอง และสัญญาณที่นะขาดไม่ได้เลย ที่บ่งชี้นะถึงการเปลี่ยนรถยนต์คันใหม่ หรือมีการเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น จุดนั้นก็คือดาวอะไรครับ ถูกต้องครับดาวมฤตยูหรือยูเรนัสนั่นเองสำหรับท่านที่ไม่มีพื้นฐานทางโหราศาสตร์นะครับ ถ้าตามไม่ทันหรือยังไงเนี่ยนะฮะก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ฟังไปเพลินๆก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าท่านฟังเรื่องราวเหล่านี้บ่อยๆนะท่านก็จะจับทางได้นะครับ โดยอัตโนมัติ และนี่ก็คือแผนภูมิ เอส แอล อาร์ นะครับ หรือ Sidereal Lunar Returns ของบุคคลท่านนี้นะ เห็นไหมครับ มีสัญญาณอะไรบ่งชี้ชัดเจนมากเลย ดาวมฤตยูที่กุมจุด ไอ ซี อยู่ เห็นไหมครับ ชี้ถึงเดือนนี้เนี่ยนะจะมีการเปลี่ยนแปลงนะสิ่งใหม่ๆ หรือมีของใหม่ๆเกิดขึ้นนะในบ้านนะ ไอ ซี ก็คือในบ้านนะฮะ อันนี้คือจุด confirm อันที่หนึ่งนะซึ่งเกิดขึ้นนะเมื่อวันที่สองธันวาคมที่ผ่านมานะครับ อันนี้เป็นแผนภูมิประจำเดือนนะ ทีนี้เราจะใช้แผนภูมิย่อยลงไปอีกคือแผนภูมิประจำสัปดาห์นะครับ ซึ่งเป็น Harmonic สี่ ของแผนภูมิ เอส แอล อาร์ หรือที่เขาเรียกว่า Quartic เอส แอล อาร์ นะครับ ดูสิครับ เป็นไงครับ จันทร์ศุกร์กุมกันสนิทองศา เห็นไหมครับ โดยมีดาวพฤหัสเล็งกับชุดดาวดังกล่าว เห็นไหมครับ ความชัดเจนนะ แผนภูมิประจำเดือนนะหรือ Lunar Return เนี่ย confirm ว่าเดือนนี้นะมีการนะเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นใช่ไหมครับ ในขณะที่แผนภูมิประจำสัปดาห์ก็บอกว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นใหม่นั้นเนี่ยก็จะเกิดขึ้นนะในสัปดาห์นี้นะครับ และเดี๋ยวเรามาดูกันนะเพราะว่าแผนภูมิประจำสัปดาห์เนี่ยนะครับเกิดขึ้นวันนี้พอดีเลยวันที่เก้านะครับเดือนธันวานะประมาณสามทุ่มกว่า ซึ่งเพิ่งผ่านมาไม่นานนี้เองนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันอีกไม่กี่วันนี้นะฮะว่าผู้บริหารท่านนี้จะได้รถป้ายแดงคันใหม่หรูหราหรือไม่อย่างไรนะฮะท่านที่สนใจก็อย่าลืมติดตามรับชมในตอนต่อไปด้วยนะครับ ท่านใดที่มีเครื่องมือนะฮะที่สามารถจับจังหวะชีวิตได้ในทำนองอย่างนี้เนี่ยนะครับ ก็ถือว่ามาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ เพราะว่าขั้นตอนถัดไปก็คือการหาฤกษ์งามยามมงคลที่เหมาะสมลงตัว อันเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ตามที่สัญญาไว้ในตอนต้นคลิปนะครับ ว่าเดี๋ยวตอนท้ายคลิปนี้เนี่ยนะครับจะมาแนะนำเทคนิคในการหาฤกษ์เบื้องต้นโดยตัวท่านเอง ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าเป็นอย่างไร กับกฎเกณฑ์พื้นฐาน ห้า ข้อสำหรับพิจารณาฤกษ์งามยามมงคลนะฮะ ข้อแรกนะครับ ให้ท่านเลือกช่วงเวลาที่เป็นมงคลนะฮะจากความสอดคล้องต้องกันระหว่างสัญญาณภายในตัวท่านเอง กับสัญญาณจากฟากฟ้าที่สื่อถึงกิจกรรมที่ท่านกำลังจะดำเนินการ อันนี้พูดถึง กิจกรรมทั่วไปเลยนะครับ ไม่ได้พูดถึงเฉพาะออกรถนะฮะสามารถนำไปใช้ได้กับเรื่องอื่นๆด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขึ้นบ้านใหม่ฤกษ์เปิดกิจการร้านค้าบริษัทอะไรก็สามารถใช้แนวทางนี้ไปพิจารณาได้นะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับให้ท่านพิจารณาตำแหน่งของดาวศุภเคราะห์นะครับว่าช่วงเวลาที่ท่านจะเลือกซื้อรถเนี่ยนะครับตำแหน่งของดาวศุภเคราะห์เช่นดาวศุกร์กับดาวพฤหัสเนี่ยนะอยู่ในบริเวณ foreground ไหมก็คืออยู่ในบริเวณมุมเกณฑ์ทั้งสี่จุดหรือเปล่านะคือลัคนาทศมลักษณ์อัสตลักษณ์และก็ปัตตลลัคนาหรือเปล่าถ้ากุมหรืออยู่ในเรือนชะตาที่ดีอะไรเนี่ยนะฮะก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับขั้นตอนที่สามครับ หลีกเลี่ยงทัศนสัมพันธ์จากดาวบาปเคราะห์นะดาวบาปเคราะห์ก็ได้แก่ดาวอังคารกับดาวเสาร์นะครับให้หลีกเลี่ยงนะการทำมุมนะที่มาจากดาวทั้งสองดวงนี้นะครับ นะแล้วก็หลีกเลี่ยงไม่ให้ดาวทั้งสองดวงนี้เนี่ยปรากฏตัวนะในบริเวณ foreground นะอันนี้ก็เป็นหลักการเบื้องต้นนะครับ step ที่สี่นะครับตรวจสอบตำแหน่งของจันทร์นะว่าจันทร์นะไม่อยู่ใน ตำแหน่งที่เสียหรือตำแหน่งที่เสื่อมนะเช่นไม่ปรากฏตัวอยู่ในเรือนอริมรณะวินาศนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับและก็ ขั้นตอนสุดท้ายนะถ้าท่านไม่มั่นใจอะไรนะครับก็ให้ปรึกษาโหราจารย์หรือผู้ที่เชี่ยวชาญให้คำแนะนำจะดีกว่านะครับและนี่ก็คือกฎเกณฑ์พื้นฐาน ห้า ข้อสำหรับการพิจารณาฤกษ์งามยามมงคลด้วยตัวท่านเองเบื้องต้นนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจว่าเรื่องราวจะดำเนินต่อไปอย่างไรอย่าลืมติดตาม รับชมคลิปในตอนถัดไปนะครับแล้วก็ท่านใดที่สนใจคอร์สเรียนออนไลน์โหราศาสตร์เข้าไปดูรายละเอียดคอร์สเรียนต่างๆนะได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไซดีเรียลแอสโตร ดอท คอม นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับลากันไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับเรื่องราวที่น่าสนใจในตอนถัดไปสวัสดีครับ